What, ไส้กรอกหมู?
<laughs> ไม่ใช่
No, what is it? What do you call bacon? You just call it bacon?
เบคอนนะคะ
Mm. Mm.
เผ็ดไหม นิดหน่อย
นิดหน่อย Mm.
<laughs> กินเลียนแบบยูทูบเบอร์ <laughs> เห็นเขากินเราก็แบบว่า ถึงขั้นต้องตำส้มตำเลยอะต้องไปจกครกขึ้นมา แล้วก็แบบตำส้มตำพริกกระเทียม
Mm.
<laughs>
อืมเผ็ด
เผ็ด
อืม
<laughs> นี่ของเก๋เผ็ดกว่านะคะ ของคุณเขาแบบยังเผ็ด
อืม
ต้องวางกล้องแล้วไปกินเหมือนกันละ อยากกินเหมือนกันละ <laughs> แซ่บไหม
แซ่บมากมาก
<laughs>